เฮ้ยโอ้โหขึ้นมาดีเลย
เฮ้ยขึ้นพอดีเลย เป๊ะริ้ว
เฮ็ดแม่งดัง ยืนตีตรงนี้สัก2 วันอ่ะยังไงก็เห็น แหกป่าหมดเนาะอย่างนี้ เฮ้ยขึ้นน้ำแล้ว2 ตัวเลยพี่ปุ๋ย ดูมัน ตัวที่ขึ้นเหรอ
ตามมาตามมา
อ๋อกัดอีกแล้ว
ตามมา
กัด
โอ้ยกูเหนื่อยใจที่หา ปลากัดอย่างนี้ มันตามมาส่งยันบ้านเลย
โอ้
นั่น
เออ อะไร มันกัดอะไรของมันวะ กัดก็แตกง่ายๆ ตัวที่ขึ้นคู่แหละ เออกัดก็ยังชั่วหน่อย
แล้วทางนี้ไม่ขึ้นเลยล่ะ
ฮะ
ขึ้นเนี่ยทางนู้นทางนี้ไม่ขึ้นเลย
กัดก็กัดเลยไง จะได้สักคลิปหนึ่งก็ไม่ได้เนาะ
ตับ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 
มันกัดมันไม่ได้กัดไอ้นั่นอ่ะมันกัดมันกัดแค่ตัวเหยื่อเอ้ย
หยิบพอแล้วเฮ้ย
อ้าว
พี่ทำไมพี่ต้นไม้อ่ะ
ไม่รู้ว่ามีตัวขึ้นนานว่ากัดก็โอเคอยู่ อ้าว
นู่น ไม่มีอะไรขึ้นน้ำ
ป่าหญ้าเนี่ยป่าหญ้าเนี่ย
ไหน
ป่าเนี่ยป่าเมซอนเนี่ย
เนี่ย ความจริงตรงนี้มันขึ้นเยอะนี่หว่า
เยอะ มันย้ายไปย้ายมา
ร้อนเหรอวะ ฝนจะตกเยอะ
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
ร้อนชิบหาย
ตีเบ็ดไม่เท่าไหร่ฝนจะตกเยอะ กัดมันไม่ได้ตั้งใจกัด
อ้าว
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ฉีกของปลาไก่แค่ตัวเดียวเว้ย
ไหนแล้ว ขึ้นให้กูเห็นมั้งสิเฮ้ย
ฮะ
ขึ้นให้กูเห็นมั้ง
ปั๊ม
ขนาดยังขึ้นเลย
โดนครับโดนใกล้ๆโอ้โหไม่เห็นล็อกตายเลยไอตัวที่
ตามมารอแหละ
เสร็จ โอ้
ตกใจหมด
ตาย เห็นช็อตกัดอีก จบกัน ชีวิต ไม่เห็นช็อตกัดแล้วครับก็ เป็นตัวนี้เป็น สายจิ๋วนะครับสายแก้คันเป็นสายจิ๋วนะครับทำให้ขนาดเล็กลงนะครับทำให้ปลามกัดโดนง่ายนะครับกับชะโดนี่ครับ สายจิ๋วนะครับ เข้าจมูกเลยเข้าคอเดียวแต่ก็อยู่นะครับ โอเคเลย สายจิ๋วสีขาวนะครับ สุดยอดครับผม